วิธีกินมะม่วงเน่า นะครับ มีหนอนข้างใน ดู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  มีหนอน นะครับ ข้างในนี่เห็นไหมเนี่ย ซูมมาดูใกล้ๆนะครับ มีหนอนนะครับผม
โอ้ย
วิธีกินนะครับ ถ้าเราอยู่กลางป่านะครับ อดอยากนะครับ ไปอยู่กลางป่าหรือเราไปติด ในป่า ดูดูดูครับผม อืม กินหนอนไปเลย อืม หนอนมะหนอนไอ้มะมะม่วงนะครับผม ไม่เป็นไร อืม อืม
แมวติดเป็นอัน พอมันกิน
อืม